ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่คิดถึงญี่ปุ่นเนาะ แล้วยังไม่ได้ไปเที่ยว เรามีอะไรจะมาอวดแหละ อันนี้นะคะเป็นไพ่ deck ใหม่นะคะ จากค่าย deckstiny เหมือนเดิมนะคะทำไพ่น่ารักอีกแล้ว ชื่อชุด Sakura Spring นะคะ เป็นไพ่ทาโร่เนาะ มี 78 ใบ แต่ว่าชุดเนี้ยสำรับเนี้ยรู้สึกว่าเขาจะมีไพ่ special มาด้วย 1 ใบนะคะ ก็เป็นทั้งหมด 79 ใบ คือในซีรีส์เนี้ยเขาจะมีทั้งหมด 4 ฤดูนะคะทำเป็นเหมือน season นะเนาะเป็นฤดูกาล ก็คือเริ่มจากตัวนี้ก่อนเป็นสปริงแล้วก็อันถัดไปก็จะเป็น summer แล้วก็ autumn winter นะคะ แต่ว่าอันอื่นๆนะยังไม่ออกก็เข้าใจว่าน่าจะออกมาตามฤดูอีกทีนึงแหละมั้งเนาะ ทีนี้อันแรกก่อนเลยที่เราเพิ่งได้มานะคะ Sakura Spring ดูสีหวานมากเลยอะใช่ปะ เข้ากับเทศกาลฤดูนี้พอดีเลย นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ข้างในกัน นี่ให้ดูข้างหลังก่อนเป็นไง หวานไหม สวยเนาะอุ้ยแกะยาก โอเค น่ารักเนาะ หวานไม่ไหวใจละลายมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูหน้าไพ่กันนะคะ เอาให้ดูหลังไพ่ก่อน เนื้อใกล้ๆ คือมันจะเป็นเหมือนลายแบบลินินเล็กๆอะ่ะ ไม่รู้เห็นไหมเนาะ แต่มันน่ารักมากเลย เป็นคลื่น ปกติเราจะเห็นเป็นสีฟ้า แต่อันนี้มันซากุระไง มันก็คือสีชมพู มีใบ cer มาให้ด้วยนะคะ หน้าตาเหมือน cer ตอนที่เราไปเรียนที่ญี่ปุ่นเลยอะ โอเค ทีนี้ถัดมา มีการ์ดเปล่ามาให้1ใบ เหมือนเดิมนะคะ คุณภาพกระดาษดี นี่ไง นี่คือการ์ดพิเศษนะคะ Happy Squirrel กระรอกกวัก น่ารักไหมล่ะ ใครได้ใบนี้ก็คงต้องแปลว่าแบบโชคดีมากๆเนาะ เป็นไพ่พิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันไปทีละใบนะคะ เริ่มจาก The Fool น่ารักอะดูดิ ซากุระหวานแหวว Magician โอ้โห The High Priestess น่ารักมาก สวยเลย ดูแล้วแบบ แทนที่จะหายคิดถึงญี่ปุ่น คิดถึงหนักเข้าไปกว่าเดิมอีก อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นมากๆเลยอะ โอ้ น่ารักไม่ไหว นี่ไพ่นักบวช มีความอีคิวซังอยู่หน่อยๆเนาะ <laughs> น่ารัก The Lover ตะมุตะมิ Chariot น่ารัก นี่เหมือนเกียวโตจริงด้วย เฮ้ย อันนี้ น่ารักสุดๆไปเลย นี่ จากฤาษีนะคะ กลายเป็นนักพรตแล้ว ว้าว เฮ้ย ใบนี้ดีมาก เทพมาเยอะมาก น่ารักอ่ะ ท่านโชกุนก็มานะคะ <laughs> แฮงแมน นินจา โอ้โห ไพ่เดทที่ทุกคนกลัว เจอเวอร์ชันนี้เข้าไปคงไม่ต้องกลัวแล้วแหละ ตะมุตะมิน่ารักสุดๆ ฟูจิซังก็มานะคะ หิวชาเขียวเลยทันที เฮ้ย อันนี้เจ๋ง The Devil เจ๋งอะ มันเป็นยักษ์ของญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ปราสาทอะไรเนี่ย Castle ไม่รู้เมืองอะไรเนาะ โอซาก้าหรือเปล่า The Star มีความเป็นแบบ เจ้าหญิงมากๆอะ เฮ้ย อันนี้เท่มาก The Moon โคตรเท่ ชอบ โห ใบนี้ชอบสุด The Sun มีปลาคาร์ฟด้วย เป็นสัญลักษณ์ของวันเด็กผู้ชายของญี่ปุ่นเนาะ ที่เขาจะห้อยปลาคาร์ฟกันไว้หน้าบ้านนะคะ Judgment นี่ ก็มีความแบบเป็น ศาสนา ตามความเชื่อของญี่ปุ่นนะคะ The World เมื่อกี้ Wheel of Fortune สิเนาะ น่าจะพูดผิดแหละ <laughs> เพิ่งรู้ตัวด้วย นี่เราชอบแบบตัวสุนัขจิ้งจอกอะไรพวกนี้ตัวเล็กๆอย่างนี้มากเลยอะ น่ารัก โอ้ ต่อมานะคะ ไพ่ไมเนอร์ คาถา เขาเป็นเหมือนกระบอกไม้ไผ่เนาะ แล้วดูวิวดิทุกคน มันให้ความเป็นญี่ปุ่นมากๆเลยอะ สี่ไม้เท้านะคะ ข้างหลังเป็นวิวปราสาทแล้วเหมือนเป็นงานมัตสึริเนาะเหมือนงานเทศกาล <laughs> เป็นการทะเลาะกันที่แบบน่ารักมากเลย ทุกอย่างดูเบาดูซอฟต์ Queen of Wands อันนี้ก็สวยอ่ะ ชอบอ่ะ ดูคิงดิ มีหนวดตะมุตะมิ เฮ้ย อันนี้แบบ น่ารักไม่ไหว หนึ่งถ้วยนะคะ สองถ้วย สำหรับของ deckstiny นี่ต้องยอมรับจริงๆนะว่าแบบไพ่เขาน่ารักจริงๆอะหน้าไพ่ เวลาใช้แล้วก็รู้สึกดี พลังงานดีด้วยนะคะ ถ้วยเขาเหมือนถ้วยชาเขียวเนาะ เจ้าหญิงกับ พวกควีนอะไรนี่แบบ น่ารักทุกอันเลยอะ ดูดิ คิง เฮ้ย ดาบก็น่ารักอีกแล้ว ขนาดดาบนะ ยังหวานแหววขนาดนี้ อันนี้เท่เนาะ อันนี้เท่กว่า ชุดศึกนี่พร้อมมาก นี่ 1 เหรียญ ทำไมมันน่ารักอย่างนี้ <laughs> อันนี้น่ารักมากๆ ร่าเริงสดใส2เหรียญ ทำไม7เหรียญอันนี้ดูน่าเศร้าๆ นี่ 9เหรียญนะคะ สวยและรวยมาก <laughs> น้องหมาน่ารักอะ โอเค หมดแล้ว อันนี้เป็นการ์ดเปล่าเนาะ น่ารักมากๆเลยอะทุกคน นี่ ให้ดูอีกทีหนึ่งใกล้ๆ ความหนาก็สำหรับนี้ถือว่าค่อนข้างหนาอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื้อกระดาษดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวมาลองสับดู กระดาษแอบมีความบาดมือเล็กน้อย แต่สับไม่ยาก กรีดยากนิดนึง มันอาจจะยังใหม่ๆอยู่แหละ โอเคมา เดี๋ยวเรามาลองสับกันดูนะคะ แล้วดูซิว่า วันนี้เราจะได้การ์ดอะไร ขอหนึ่งใบ ให้ทุกคนที่มาชมคลิปนี้นะคะ ชวิง ฮันแน่ อัศวินขี่ม้าขาว
ไพ่ใบนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ เป็นข่าวดีเลย ตอนนี้ คุณกำลังจะได้พบเจอคนที่ชอบ คนที่ใช่ ถูกใจนะคะ ทั้งรูปร่างหน้าตาลักษณะนิสัย มีความโรแมนติกเนาะ มีความรู้สึกดีๆนำมามอบให้คุณนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะเข้ามาหาเข้ามาจีบคุณนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์ก็กำลังพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆนะคะ ดีเลยทีเดียว โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้าง ไพ่ Sakura Spring น่ารักไหมเอ่ย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ